สบายดีค่อยเซนครับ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 เซนครับครับโอเคกลบาสบายดีชาวลาวจะใส่ดาบตัวแทุกคนเนาะยนินดีต่อทัพกษูก้ซ่องเซนครับเซเน่ของเาโอเคมันเนี้ยสีมาจัดท่อรันเนาะว้าวทำโคเนะห็นค้อนโคมาไหลาบาดท่อน,นี้มันบนนุเข้ากับเลยคือเนาะให้จัดท่อไม่อายจัดท่อซโอเคมันเนี่กมาจัดเลยเนาะ นี่เราทอลันกันเล้วกันเลยยาคลิปก่นกอนเขาเคยรีวิวเคขาค่อยว่าว่าทอล่านทอลันอนะขอโทษน้ำเนาะอ่าภาษาบ้านค่อยเอื่นทอล่านเนาะเยี่ยมเป็นทางมาจากทอล่ันมาดนี่เนาะเขาเขาสั่งมาจะอันนี้สั่งมาจะคุมเนะราปิดท่อมือสองเดี๋ยวแกให้เบืนะ่อนเนาะเฮ้ยนี่เนาะอันนี้ไปทอ่อมือสองเนาะ สร้างมาจากกลุ่มเนะะาะผู้ใดอยากซื้อกลุ่มก็ระวัง,นะงเลยเนาะมึงเนี่ยมึงคนจะได้ก่อนจะซื้อนะยาซื้อคนตัวคนอย่างเนาะน,นี่เนาะท่อกระไรโอ้โหแพ็คมาอย่างดีอันนี้ไปท่อมือสองเนาะท่อมือสองก็โอเคนะเดี๋ยวเฮาเฮ้ยรีวิวท่อกันเดีย๋ยวรีวิวการนี่เนาะแพ็คแพ็คมาเนาะก็แพ็คมาดีอยู่เป็นท่อมือสองท่อมือสองโอเคเนาะเพราะว่ามือหนึ่งเขาเคยใช้แล้วเนาะก็คือเดียวกับมือสองก็แหละมือหนึ่งก็เยลยเดี๋ยวเบิ่งนนสภาพกันว่าเป็นิดเลย ใครมาเนี่ยโอ้โหเจ๊แม <huh. S 2> ่มีตำรวจมาด้วยเจ๊ดูสะพ่อเนี่ยโอเคนี่นะทอกัไเลยย้ายเบิ่งง่ายก่อนอ๋อกัดนี่เนาะง่ายกันเลยกัตาจะภาพเนาะเพราะว่าไปเท่ามือสองเนาะกัโอเคอยู่แพ็กมาดีอยู่เนาะ เดี่ยวเฮาสี่บเออเฮาสี่บโบระบุราคาเนาะอันนี้กับผมเป็นสปอนเซอร์เนาะอันนี้เฮาสี่ตังเกมารีวิวให้เองเนาะอันนี้ตังเกมารีวิวเองเลยผมมีสปอนเซอร์อีกงานนี้เอโอ้อยากกินเนาะเอออะไรกันนักกันนะนี่เนาะโอเคออกมาในเรื่อยวให้เบิ่งการกัน นี่เนาะกัตาจะภาพก็โอเคเนาะบ่มีบุ้มบ่หยังเนาะโอเคบัวบุ้มอย่าห้องรีวิวก้านมันดีไหมนี่เนะาะก้านกันดเดยอย่าเอาแกะบงก้านก่อนเอ๊ะอันนี้คือกา้านโอ้กา้านนี่น่าจะเป็นการของหนึองห้าเนาะเพราะว่ามันงงคือเนาะถ้าเป็นการวชีพมันสิดักลงเนาะ ก้ไข่เนมากอะน,นีมึงเฮาเนอะจะอายจะไ้ผู้เลยก่กายมากเน,นีมึงนี่เนมอยกัวนี้เลยไข่มาก,กอะเนมอายอายอายอยังห้องโอเคก,ก่อุย้ยแพ็กอีกอย่งนักหนานี่สองชั้นก็ขอขอบใจเาแพ็กมาดีเอ้เอ Okay. โ,อโอเคนี่เนาะการโอ้การก็โอเคอยู่เนาะการยังจับอยู่นี่เนาะการยังโอเคอยู่จับบมมีห้อยเลยการน,นี่น่าจะเป็นการของ1 2 5อ่องาเนาะเพราะว่าถ้าเป็นรถชีมาสีดักข้างลุ่มเนาะอันนี้ไม่งึ่งขึ้นเป็นการทุนสูงแน่นอนโอเคเดี๋ยวเขาเปียกกันเลยไปนี่หัอะไรเพื่อละริวบนระบุราคาเนาะอันนี้เดี๋ยวเขามาหั่นกันเลยเเกะเจียวเสรวะเยอะไปนึงไปยังมาไง โอเคนะเดี๋ยวมาหันตรงนี aper, ้ก like ่อนหันท่อน like ี like ่เอาก่อนเฮ็นคนโคมาหลายเนาะไอ้ท่อนี้มันบุกเข้ากรุดเจ้าเลยท่อนี่มันมันเป็นท่อรุ่นเก่ามันบุกเข้ากรุดเจ้าเนาะหลักย่างมีคนมินมาเจอที่คอยกิดสิเปลี่ยนให้ซะกว่าสิเก็บเงินซื้อได้เนี่ยไงเะแม่งง่ายๆเลยจ้าเว้ยเงินยืมท่อยูทูปมาค่อยบุกเคยได้เลยไอ้นี่ว่าความจริงบุกเคยได้เงินจากยูทูปเพราะว่าไม่ยังไม่ผ่านกดเนาะอันนี้เงินค่อยหาอีกเก็บเอาเนาะพ่อแม่ให้เก็บเอาเก็บโฮมไว้ เนี่เปลี่ยนก้านกันเลยเคเดี๋ยวเปลปเเี่ยนก้านกันอันนี้เป็นก้านสองหามิลเนาะตัวเก่าค่อยนี่ตัวเทึ่นมาเออพอลั่น่าจะเป็นก้านของเอ้ยก้านสเปรดมินเนาะคอท่อสิบแปดมิลเท่แหละคนไทยเอ้ยคอท่อคนลาวเอ้ยกา้านเนาะโอเคนะี่เนาะนี่นะระวังกา้าน อันนี้เสาห้ามิลเนาะการตัวนี้เสาห้ามิลตัวนี้เสาแปดมิลเนาะคอคอเสาแปดตัวนี้คอเสาห้าเอ๊ะโอ้ยฟอนโอเคเดี๋ยวมาหันกันเลยแบบนี้ เราหันไปเรื่อยๆใจเย็นคิดนี้มีแต่มารีวิวท่อเนาะหไ <ๆ S 1> ด้ยมาอ่าเทสรุดอย่างไรมารีวิวเสียงท่ออันนี้เป็นท่อท่อลั่นสติปแข่งเนาะไซส์แข่งฮะ่แหละเป็นท่อไซส์แข่งเนาะ โอเคมาเดี๋ยวใส่ท่อกันเลยเื่อนไ่อ๋อเขนะียนาใส่ท่อกันเลยเ่อนปเน,นี่นี่เนาะการรอยการของนุ่งสองาอามันสีสูงเนาะท้ายมันสียกวันนี้ถ้าเป็นของโลชิบมันสีต่ำนุ่งเนาะมันสีต่ำนุ่งวันนี้อันนี้เป็นการของนุ่งสองาอามันสีสูงขึ้นบบน,นี้แหละกระโงมันอย่างนี้เนาะโงมันโอเคอยู่ได้เดี๋ยวเาเปลี่ยนอันนี้ก่อนโอ้ยร้อน หูมินียมนะยปยน่ะยิบไดเยเนาะเพราะว่าหูมินิแอม,มันสีบุถึงอะยิบไดเยต้นแท่ตัวนี้ยิดกันหนึ่งเด้อใจเย็นโอเคหางแล้วเอน,นีันทำมันเปลี่ยนหูตัวนี้เนาะมัน ถ้าเป็นมินิแอม,มันจะยึดบูถึงเนาะอ่าเล็กมินิแอมน,นะคอยต้องคอยต้องด้วยไซต์ตัวนี้ยึดเนาะเพราะว่าตัวนี้มันมันจับหูถึงขีเลยนี่โอ้เอียกซ้ายเป็นยังไงเป็นยันงไงันก็ขวออออังกัน ôi hứa hỏi ok nhớ hẳn tôi đi con ạ มาเลยออกมาเลยเนาะเดี๋ยวให้บึกซุงกันน,นี่นี่เนาะมันสิยกสูงเนาะท้ายมันสิสูงกว่าคอท่อเดิมมันสิมันสินสูงกว่าคอคอทอไปไป่อเี๊บไอเนาะอันนี้เป็นคอหนึ่งสองห้ามันสิสูงกว่าถ้าเป็นค้อ่งร้อยสิบดยตรงเรือมันสินีดำเนาะโอเคอ่าชวนตนลุดอย่างสงสัยเนาะเพราะว่าใอยกำลังสั่งมาใหม่อยู่โอเคมาให้เรารีวิวเสียงกันเลยมัน มาดีเสียงเลยนะเนาะที่อันนี้เดินเบาหน่อยนี่ยนี่เดินเบาเนาะท่อเป็นทอ่อสเต็ปแข้งเนาะห้าสามใส่ห้าสามก็ใส่ได้เนาะอันนี้โดยค่อยแค้มตัวเดียวเนาะเครื่องดื่มเลยกระเสียงก็มาให้เนาะเสียงก็ได้เสียงก็ระตี๊ดๆๆๆ่เนาะเฮ้เข้มตัวเดียวนะเ,ยเยานานะดดดดดดนะโดยค่อย อ่าทอสเต็กนี้ใส่ถึงฮอดห้าสามเนาะมาเดี๋ยวเบินให้ฟังเดี๋ยวเราขอเบิ้ลจักเครื่งโลกกันนะ เดี๋ยวจะเดื่อมาโอเคโอเคนะสารับคลิปนี้ก็มีแต่มารีวิวเสียงท่อให้ฟังแล้วกับรีวิวอันนี้เนาะรีวิวท่อลั่นนี่แหละอันนี้บุแม่จสปอนเซอร์เนาะอันนี้ค่อยสั่งมารีวิวเองเลยเนาะอยากใจรีวิวให้เนาะถ้าสปอนเซอร์เห็นก็ฝากเสื้อมาให้หนุ่มหน่อยเนาะท่อลรันเออเสื้อไข่ลั่นนี่แหละจะได้เสื้อหนุ่มเนาะโอเคท่อเสื้อมาให้เนาะเดี๋ยวให้เมื่อีกวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้เมื่อไงวัาหนึ่งเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นท่อมือสองเนาะโอ้ยมมมืือออออสสงงงงยักาาพแล้วเนนะี่ ไปส่งกับโคจับแล้วนะนี่เนาะกายกันเลยการลุ้นองหาโอเคชนะคลิปนี้กับวิญลาณเนาะมีแต่มาิวเสียงท่อไห้ฟังมาิวท่อรนะันเนาะโอเคสหรับคนอย่างไดกับยุคกุ่มเนาะเดี๋ยวเออเซิร์ชเขาหาได้ด้วยอย่ะกลุ่มขายท่อเนาะแต่ว่ายุไทยได้เนาะกลุ่มในยุไทยอันนี้ค่อยสร้างเอาเบื้องคุ้นจะดีเนะาะก่อนที่สั่งอะไรเบื้องคุ้นว่ามั่นใจได้บ่เชื่อใจได้เบานะ โอเคสำหรับคลิปนี law, right oh, right okay, ้ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอันนี้สีโได้มาเอ่อัวบโบนีมาเทสให้เบิ่งเนาะเพราะว่าลุลายเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายัครบน